เดี๋ยวโอ้โหแรงว่ะ ได้แล้ว ปลาอะไรวะ
ไอ้คุดไอ้คุด
ปลาอีคุดค่ะ
ครับ
อย่างนี้ถ้าเราจะตกแบบใหญ่ขึ้นก็ต้องเปลี่ยนตะขอไหมพี่เล็ก
เออ
หรือก็ได้เหรอ
ถ้าจะตกปลาที่มันใหญ่กว่านี้มันก็ต้องเป็นเหยื่อใหญ่ๆเปลี่ยนเหยื่อเป็นหมึกเป็นกุ้งแบบนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ แสดงว่าเพียงทรายส่วนใหญ่เขานิยมตกพวกปลาทรายเนาะเพราะเอาจริงๆมันก็เป็นอาหารที่อยู่ในดินอยู่แล้วอยู่กับพื้นที่อะค่ะ
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
คือหย่อนลงไปเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันกระตุกตลอดเวลาแต่ว่าน่าจะเป็นพวกแบบปลาอื่นๆที่มันมาตอดด้วยอะ มาแล้วมาแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยว แล้วเบ็ดซ้ายด้วย เบ็ดซ้ายด้วย
อ๋อไม่ถนัดนะครับ
ไม่เป็นไรโอ๊ยหลุดปะเนี่ยไม่หลุด
เอ้ยอยู่ครับอยู่
เดี๋ยว ยัด เดี๋ยวโอ้โหแรงว่ะ ได้แล้ว ปลาอะไรวะ
ไอ้คุดไอ้คุด
ปลาอีคุดค่ะ
ครับ
โอ้ไม่น่าดึงแรงมาก
นะฮะ มันก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะ
อุ้ยไม่เล็กนะ
<laughs>
คือตัวตะขอเล็กนิดเดียวนะคะแต่ว่าปลาที่ได้นี่คือใช้ได้เลยตัวแรกมาแล้วนะคะปลาอีคุดที่ตกด้วยเหยื่อเพรียงทรายของเราจริงๆมันกินดีนะหนูว่ามันตอดแบบปลาตอดเยอะมากอ่ะนี่ มันมาเด้อ หนักนะเนี่ย
อยู่ครับ
เอามา แล้วปลาอะไรเอ่ยเหมือนปลาทูเลย
สีขนสีขน
ปลาสีขนเหมือนคล้ายๆปลาทูพวกปลาหางแข็งอ่ะ อู้ไซส์กำลังดีเลยว่ากินเร็วด้วย มาแล้วมาแล้วของพี่เขาก็มาเหมือนกันนะคะ
นี่ครับเห็ดโคน
มาแล้วปลาเห็ดโคนตัวแรกของเราโอ้ไซส์กำลังดีเลยค่อนข้างไปทางใหญ่ด้วยนะคะเนี่ยปลาเห็ดโคนหรือว่าปลาทรายนี่แหละเนาะเจ้าตัวนี้แหละคือถ้าเราใช้เหยื่อเป็นเพียงทรายเนี่ยพี่ติ๊กบอกส่วนใหญ่ก็คือชอบ เนาะและยิ่งมาตกแถวแถวกระชังหอยนี่ก็คือส่วนใหญ่ถ้าได้ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ได้เยอะหน่อย มีเคล็ดลับไหมเนี่ยไต่ทำไมหนูไม่ได้ปลาทรายเลยอะ
ก็วางพื้นหน่อยครับ
วางพื้นไปเลย
ครับมันให้มันกินไปเลยกิน อย่าเพิ่งรีบยก
อ๋ออย่าเพิ่งรีบยกกระตุกแล้วอย่าเพิ่งรีบยก
ครับให้มันกินกดลงไปเลย ครับ
อ่ะลองใหม่ คือไต่บอกว่าวางไปที่พื้นมันเลย แล้วก็ให้มันกินไปอย่าเพิ่งไปรีบกระตุกมัน ลองดู
อยู่ครับอยู่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
รุด รูโอ้โห มาดูกันค่ะเบ็ดโค้งเลยโอ้มาแล้วปลาทราย ปิดจ็อบสวยงามโอ้โห
ของแท้เลยครับ
นี่ของแท้เลยนี่ค่ะในที่สุด ภารกิจของเราเรียบร้อยการออกมาหาปลาทรายนะคะได้ปลาทรายสมใจจริงๆส่วนใหญ่ไต่ได้ไปแล้วหลายตัวนะคะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวแรกของโนแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย ปลาทรายค่ะปลาทรายค่ะปลาทรายตัวที่2ของโนนะคะไซส์นี้ย่อมๆอย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ด้วยนะคะ